กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันกับผมเจตนิกนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กันกับเกม Roblox ในโหมดของ Cabin Crew Simulator นะครับ อ่ะก็ ผมก็ไม่ได้เล่น map นี้มาก็นานพอสมควรเลย นะครับ แล้วก็ <coughs> เหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นให้ทุกคนดูกันเหมือนเดิม แต่ว่าอืม แล้วก็ผมจะขอพูดอะไรอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้ผมเองก็ ตอนนี้ผมเองก็เรียนจบแล้วด้วยนะทุกคน คือปิดเทอมเรียบร้อยแล้วแหละ นะ และแน่นอนแหละผมก็พูดได้คำเดียวเลยว่า ตอนนี้ เพื่อนๆที่เป็น เอ่อ คือพวกเด็กๆหลายคนน่ะทั้งเด็กอนุบาลเด็กประถมหรือพวกมัธหรือพวกเด็กมัธยมก็ดีเองอ่ะ ก็คงจะปิดเทอมกันหมดแล้วแหละนะ พอนี่มันวันที่สี่มีนาคมนะ เหมือนเดิมนะครับทุกคน โดยที่ผมจะ เส้นทางนั้นก็คือจากนิวยอร์กซิตี้ ไปที่ลอสแอนเจลิสนะครับ อ่าผมกด select ไปแล้ว เอาล่ะ อืม เอาล่ะก่อนอื่นเลย ผมจะสุ่ม ผมจะทำการหมุนวงล้อเพื่อสุ่ม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเครื่องนะครับอ่าเพราะฉะนั้น อืม อ่าเหตุการณ์ที่ได้มาก็ อืมมันเป็นขึ้นรูปสุนัขอ่ะ อ่ะ เอาล่ะผมจะกด confirm แล้วก็สามารถเลือกนักบินได้นะทุกคน อ่า แล้วก็ในโหมด Multiplayer ก็คือเครื่องบินบางลำใช่ไหม เครื่องบินบางลำที่เรามีอ่ะมันก็จะมีโหมด Multiplayer คือเราสามารถเล่นร่วมกับเพื่อนได้นั่นแหละ ส่วนอันนี้ก็คือ Helper ซึ่งก็คือตัวละครที่เป็น เอ็น พี ซี อะแหละนะทุกคน เอาล่ะก็ To Flight ใช่ไหม เอาล่ะ ก็ไป เครื่องบินอยู่ที่ประตูหมายเลขเก้านะทุกคน เอาล่ะ ไปกันเลย นี่เลยทุกคนเครื่องบินลำที่จอดอยู่ ไฟล์บินไปที่นิวยอร์กซิตี้นั่นเองครับทุกคน เอาล่ะไปกันเลย ฮ่าเอาล่ะก็ start boarding เอาล่ะทีนี้ก็อืมเอาล่ะ ทีนี้ก็แค่ต้องเอาของเก็บใส่ในไอ้พวกอาหารบนเครื่องอะแหละนะ อืมเอาล่ะผมว่ายังขาดผู้ช่วยนักบินนะ อ่านั่นไงมาแล้ว เอาล่ะทีนี้ก็ปิด อืมเอาล่ะเหมือนเดิมนะทุกคนก่อนจะก่อนที่จะทำการ take off ก็ต้องทำการ เอ่อเหมือนตรวจสอบความเรียบร้อยของเครื่องก่อนด้วย
Hello, ladies and gentlemen. This is your captain from the flight deck.
อ่าต้อง ปิด ไอ
Welcome aboard the flight.
ช่องเก็บของด้วย
We're expecting a smooth ride today, so the seatbelt sign should remain off for most of the flight. Thanks for flying with us, and once again, welcome aboard.
อ๋อ เอาล่ะ อืม เอาล่ะ ผมว่าน่าจะ โอเคเรียบร้อย ทีนี้ก็ถึงเวลา take off เออ skip taxi ไปละกัน อืม อ่า เรียบร้อย ผมจะกดเปิดลง Safety Info ละ
Now we request your full attention.
กัน
The flight attendants to demonstrate the safety features on board this aircraft. The seatbelt sign illuminates must fasten the seatbelt, turn the metal fittings one into the other, and tighten by pulling the loose end of the strap. To release your seatbelt, lift the upper portion of the buckle. We suggest that you keep your seatbelt fastened throughout the flight as you may experience turbulence. There are several emergency exits on this aircraft. Please take a few moments now to locate your nearest exit. In some cases, your nearest exit may be behind you. If we need to evacuate the aircraft, floor-level lighting will guide you towards the exit. Doors can be opened by moving the handrail in the direction of the arrow. Each door is equipped with an inflatable slide which may also be detached to use as a life raft. Oxygen and the air pressure are always being monitored.
เอาล่ะ
This is your captain from the flight deck. We have reached our cruising altitude. The flight attendants should start their in-flight service shortly. Sit back, relax, and enjoy the flight.
อืม เอาล่ะทีนี้ ก็เหมือนเดิมนะทุกคน ก็อันนี้ก็คือ In-Flight Service ก็ในโหมด In-Flight Service ผมจะพูดแค่บางช่วงนะทุกคน เอาล่ะ เรียบร้อย
This is your captain from the flight deck. We have started our initial descent and we'll be landing soon. Thanks for flying with us, and we hope to see you again soon.
เอาล่ะทีนี้ก็ถึงเวลาเก็บขยะ ตามที่นั่งต่างๆบนเครื่อง เอาล่ะเรียบร้อย
Flight attendants, please prepare the cabin for arrival.
เอาล่ะเช็คดูก่อนก่อนทำการ landing เอาล่ะทีนี้ ก็ถึงเวลาลงจอด เอาล่ะทีนี้เครื่องได้มาถึงรันเวย์เป็นที่เรียบร้อย เอาล่ะผมจะกดคลิป อ่านี่เลยมาที่อาคารเทียบท่าของเครื่องบินและ เอาละถึงเป็นที่เรียบร้อยทีนี้ก็เปิดประตูเลย เอาละก่อนอื่นก็ต้องเก็บขยะก่อน อ่า cleaning crews เป็นเลเวลสองแล้วนะ เอาละทีนี้ก็เก็บขยะก่อน อืม เอาละทีนี้ก็ ตรงห้องน้ำเครื่องบินก็ต้องทำความสะอาดด้วย ซึ่งผมก็จะให้เอ่อพนักงานที่เป็น พวก ทีมงานภาคพื้นดินนะก็ทำความสะอาดเอ่อ ห้องน้ำที่อยู่บนเครื่องอะไรนะ คือถ้าใครเคยขึ้นเครื่องใช่ไหม คือเวลาที่เครื่องเขาจอดพักใช่ไหม นั่นแหละเขาจะต้องมีการจอดเขาก็จะต้องมีการทำความสะอาด ก่อน ก่อนทำการขึ้นบินไปยังจุดหมายปลายทาง พูดง่ายๆคือเหมือนพักเครื่องนั่นแหละ ก็คล้ายๆกับรถยนต์น่ะเวลาที่เราเดินทางโดยรถยนต์ใช่ไหมนั่นแหละ เขาก็คือเหมือนเราจะต้องมีการจอดแวะพักที่ปั๊มน้ำมันด้วยไง เพื่อที่จะหาอะไรกินแล้วก็ อืมบวกกับเวลาที่เรานั่งรถนานๆใช่ไหม มันก็จะทำให้ร่างกายเราอะเกิดเมื่อยล้าเป็นธรรมดา แต่ถ้าเป็นพวกเครื่องบินน่ะเขาก็จะเรียกว่าเจ็ตแลกนั่นแหละทุกคน นะ อันนี้อันนี้คือผมไม่เคยขึ้นเครื่องบินนะ ถ้าใครเคยขึ้นเครื่องบินก็ คอมเมนต์หน่อยนะ เพราะว่าผมอยากรู้ว่าประสบการณ์การขึ้นเครื่องการเดินทางโดยเครื่องบินของแต่ละคนนะเป็นยังไง อันนี้ผมอยากรู้จริงนะ เพราะว่า เพราะว่าผมไม่เคยเดินทางโดยเครื่องบินมาก่อน เฮ้ยเอาละ ทีนี้ก็รอ ไฟล์ ที่จะไปยังจุดหมายปลายทาง อ๋อนี่ไง เอาละครับเหตุการณ์ต่อมาก็ เอาละครับอีเวนต์นี้ก็คือ Lost Pet ก็คือสัตว์เลี้ยงของผู้โดยสารบนเครื่องที่เกิด หายนั่นแหละ เอาละ อ๋อ อ่า เมื่อกี้ผมก็ว่าอยู่ว่าทำไม ที่แท้ผมลืมเปิดไอช่องเก็บของฝั่งเนี้ย เพราะว่าเหมือนผมมา พอดูแชทใช่ไหม แชท เฮ้ยอ๋อนี่ไง ว้าว ของ
Hello, ladies and gentlemen. This is your captain from the flight deck. Welcome aboard the flight. We're expecting a smooth ride today, so The seatbelt sign should remain off for most of the flight. Thanks for flying with us, and once again, welcome aboard.
เอาละก่อนอื่นเลยก็ ไอช่องเก็บของที่อยู่เหนือศีรษะก็ ปิดให้หมด อืม เอาละอ้อนี่เกือบลืม เอาล่ะ เอาล่ะผมว่าน่าจะเรียบร้อยหมดแล้วแหละ ไป Take off
Flight attendants, please be seated for takeoff. This is your captain from the flight deck. We have reached our cruising altitude. The flight attendants should start their in-flight service shortly. Sit back, relax, and enjoy the flight.
เอาล่ะทีนี้ก็เหมือนเดิมนะทุกคน In-flight Service นะผมก็จะพูดเป็นบางช่วงเท่านั้น แต่ก็จะมีบางช่วงที่ผมเงียบแล้วนะ
Ladies and gentlemen, this is your captain from the flight deck.
เอ่อ
It looks like we're going to experience some light turbulence for the next couple of minutes. At this time, please ensure your seatbelt is safely fastened. Thank you.
พอรู้สึกว่าเราจะเจอหลุมอากาศนะทุกคน แต่ว่าแต่นี่โชคดีนะที่ว่าหลุมอากาศนะมันเป็นหลุมอากาศเพียงเล็กน้อย ไม่ใช่หลุมอากาศแบบขนาดใหญ่ เพราะถ้าเป็นหลุมอากาศขนาดใหญ่นะ ไอกระเป๋าเดินทางอ่ะร่วงออกมาจากไอช่องเก็บของ ที่เป็นช่องเก็บกระเป๋าที่อยู่เหนือศีรษะเนี่ย แต่อันเนี้ยมันเป็นหลุมอากาศแบบ แบบไม่ได้ เป็นหลุมอากาศขนาดใหญ่ คือเป็นหลุมอากาศขนาดเล็กนั่นแหละ และคำถามที่ผมจะถามก็คือ คนที่เคยเดินทางโดยเครื่องบินน่ะ มีใครเคยเจอเหตุการณ์นี้ไหม ที่ว่าเครื่องบินตกหลุมอากาศนะ ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะ เพราะว่าผมเองก็อยากรู้ เพราะว่าผมไม่เคยนั่งเครื่องบินนะ เอาล่ะผมว่าน่าจะแค่นี้แหละนะ ที่เหลือก็ให้ตัวละครที่เป็นผู้ช่วยเราจัดการให้ อ่าเนี่ย
This is your captain from the flight deck. We have started our initial descent and we'll be landing soon. Thanks for flying with us, and we hope to see you again soon.
เอาล่ะทีนี้ก็ เหมือนเดิมถึงเวลาเก็บขยะ
Flight attendants, please prepare the cabin for arrival.
เอาล่ะ ทีนี้ก็ก่อนก่อนที่เครื่องจะลง เอาละทีนี้ก็ลงจอด อืม เอาล่ะมาถึงจุดหมายเป็นที่เรียบร้อย เอาล่ะเรียบร้อยทุกคน มาถึงจุดหมายปลายทางแล้ว เอาล่ะ เรียบร้อย เอาล่ะ ตอนนี้ก็สิ้นสุดการเดินทางแล้วนะครับ อ่า ใช่เลยทุกคน ตอนนี้พวกเราก็มาถึง ลอสแอนเจลิสแล้วนะครับ ซึ่งก็คือเป็นจุดหมายปลายทางนั่นแหละ เอาล่ะครับทุกคนก็ และนี่ก็คือทั้งหมดที่ผมเล่นในวันนี้นะครับนะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับนะ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ นะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ